โย่ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอฟ้ากับพี่เอกอีกแล้วนะคะ ในรายการตามรอยธรรม ที่ยิ่งดูก็ยิ่งได้ธรรมะ แถมหน้าตาก็ดีดี เอ นี่เราชมตัวเองอยู่ปะคะพี่เอก
ก็ไม่ผิดครับน้องฟ้า ชมตัวเองบ้างก็ดีครับ จะได้มีกำลังใจไปต่อ EP 4 ของซึ่งเป็น EP สุดท้ายเราวันนี้ไงครับ
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเข้มข้นของวันนี้ ฟ้าขอชวนทุกคนที่เข้ามาดูช่องไปอ่านมาใหม่ของเรานะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กันไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เราตั้งใจทำมาให้ฟังกันแบบสบายๆ เข้าใจง่ายๆค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อจากหนังสือ พุทธวจนะฉบับตามรอยธรรม หน้า 95 กันเลยนะ พี่เอกพร้อมแล้วใช่เปล่าคะ
พร้อมมากน้องฟ้า วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของหนักๆกันนะ แต่ไม่ใช่ของหนักที่แบกไปแล้วปวดหลังนะ เป็นของหนักที่แบกแล้วปวดใจ อยากรู้ว่าคืออะไร ต้องฟังเลยครับ
39 ผู้แบกของหนัก พี่เอกคะ ในหน้า 95 เนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสเรื่องของหนัก ผู้แบกของหนัก และการแบกของหนัก แล้วบอกว่าอุปทานขันธ์ห้านี่แหละคือของหนัก ฟังดูงงๆค่ะพี่เอก อุปทานขันธ์ห้านี่มันคืออะไรคะ ใช่กระเป๋าแบรนด์เนม5ใบของฟ้าหรือเปล่าคะ
โอ้โห ถ้าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนม5ใบ ก็อาจจะหนักจริงครับน้องฟ้า แต่เป็นคนละแบบกัน ของหนักที่พระองค์ตรัสถึงเนี่ยคืออุปทานขันธ์ห้าครับน้องฟ้า ซึ่งก็คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เราไปยึดมั่นถือมั่นมันนั่นแหละครับ
อ๋อ คือไม่ใช่กระเป๋าจริงๆ แต่เป็นความยึดติดในสิ่งต่างๆ รอบตัวเรานี่เอง งั้นแสดงว่าถ้าเรามีเพื่อนสวยๆ หล่อๆ แล้วเราไปยึดติด ก็หนักเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นแหละคือผู้แบกของหนักครับน้องฟ้า ก็คือตัวบุคคลนั่นเอง ที่ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นรูปกาย เวทนา ความรู้สึก สัญญา ความจำ สังขาร คิดปรุงแต่ง หรือวิญญาณ การรับรู้ ถ้าเราไปยึดว่านี่คือฉัน นี่คือของฉัน นั่นแหละครับ คือการแบกของหนัก
แล้วการแบกของหนักล่ะคะพี่เอก
การแบกของหนักก็คือตัณหาครับน้องฟ้า ความอยากได้ อยากเป็น อยากมี อยากไม่เป็น อยากไม่มี เนี่ยแหละครับ เป็นตัวการที่ทำให้เราต้องแบกของพวกนี้ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนเราอยากได้กระเป๋าใบใหม่เรื่อยๆ แล้วก็ต้องแบกมันไปตลอดนั่นแหละ
อ๋อ 40 ดับตัณหา คือปลงภาระหนักลงได้ ในหน้า 97 มีเรื่องการปลงภาระหนักลงได้ค่ะพี่เอก ท่านบอกว่าคือการดับสนิทของตัณหา คือความอยากได้อยากมีอยากเป็นนั่นเอง ฟังดูดีมากเลยค่ะ นั้นเราต้องเลิกอยากกินหมูกระทะไหมคะ
โห อันนั้นคงยากไปหน่อยกับน้องฟ้า แต่หลักการก็คือ ใช่เลย พระองค์ตรัสว่าความดับสนิทเพราะความจางคลาย ดับไปโดยไม่เหลือของตัณหานั้นเท่าเทียว อันนี้เราเรียกว่าการปลงภาระหนักเสียได้ คือเมื่อเราไม่ยึดติด ไม่มีความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ทุกข์ก็จะไม่เกิดไงครับ
เหมือนเราวางกระเป๋าหนักๆลงแล้วรู้สึกโล่งสบายตัวเลยใช่ไหมคะ
ถูกเพ้งเลยน้องฟ้า พระองค์ยังตรัสเป็นบทกวีเลยนะว่า ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก บุคคลนั่นแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก การปลงภาระหนักเสียได้เป็นความสุข พระอริยเจ้าปลงภาระหนักเสียแล้ว ทั้งไม่หยิกฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ คือเมื่อเราดับตัณหาได้แล้ว เราก็จะไม่หยิบเอาของหนักชิ้นใหม่ขึ้นมาแบกอีก เราก็จะมีความสุขที่แท้จริงนั่นเองครับ
42 ที่สุดแห่งการท่องเที่ยวของพระองค์ ในหน้า101พระพุทธองค์ตรัสว่าท่านค้นพบนายช่างปลูกเรือนแล้ว และจะสร้างเรือนให้ท่านอีกไม่ได้แล้ว โอ้โห นายช่างปลูกเรือนนี้มันใครกันคะพี่เอก ใช่ช่างรับเหมาที่เคยเบี้ยวงานฟ้าหรือเปล่าคะ
<laughs> ไม่ใช่ช่างรับเหมาคนนั้นครับน้องฟ้า นายช่างปลูกเรือนที่พระองค์ตรัสถึงเนี่ยก็คือตัณหา หรือก็คือความอยากความทยานอยากนั่นแหละครับ ที่เป็นตัวการทำให้เราต้องเกิดแล้วเกิดอีก วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏ
อ๋อ คือความอยากนั่นแหละ ที่ทำให้เราต้องเกิดใหม่เรื่อยๆ เหมือนสร้างบ้านใหม่ไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พระองค์ตรัสว่า แน่นายช่างผู้ปลูกสร้างเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจักสร้างเรือนให้เราต่อไปอีกไม่ได้ โครงเรือนของเจ้าเราหักเสียยับเยินหมดแล้ว ยอดเรือนเราขยี้เสียแล้ว จิตของเราถึงความเป็นธรรมชาติ ที่อารมณ์จะยุแย่ยั่วเย้าไม่ได้เสียแล้ว มันได้ถึงแล้วซึ่งความหมดอยากทุกอย่าง คือเมื่อพระองค์ดับตัณหาได้แล้ว จิตก็ไม่ถูกกิเลสครอบงำอีกต่อไป ก็ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้วครับ
43 สิ่งนั้นหาพบในกายนี้ ในหน้า102พระพุทธองค์ตรัสว่าที่สุดโลกแห่งใดอันสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตาย ไม่จุติไม่อุบัติ เราไม่กล่าวว่าใครๆอาจรู้อาจเห็น อาจถึงที่สุดแห่งโลกนั้นได้ด้วยการไป แล้วท่านก็บอกว่าในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้เอง ได้บัญญัติโลก เหตุให้เกิดโลก การดับสนิทของโลกและทางดำเนินให้ถึงการดับสนิทของโลก มันหมายความว่าไงคะพี่เอก คือทุกอย่างมันอยู่ในตัวเราเลยเหรอคะ ไม่ต้องไปตามหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเลย
ถูกตรงเลยครับน้องฟ้า พระองค์สอนว่าเราไม่ต้องไปแสวงหาการพ้นทุกข์ที่ไหนไกลเลย ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่ง ที่ยังประกอบด้วยสัญญาและใจนี่เอง เราได้บัญญัติ โลก เหตุให้เกิดโลก ความดับสนิทไม่เหลือของโลก และทางดำเนินให้ถึงการดับสนิทไม่เหลือของโลกไว้ นั่นก็คือทุกอย่างมันเกิดขึ้น และดับไปที่ตัวเรานี่แหละ ทั้งความทุกข์และหนทางดับทุกข์ มันไม่ได้อยู่ข้างนอกตัวเราเลยครับ
โอ้ ฟังแล้วเหมือนเรามีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ในตัวเลยนะคะเนี่ย แต่เราไม่ค่อยรู้ตัวเลยเนาะ
นั่นแหละครับน้องฟ้า ความไม่รู้ความหลงผิดนี่แหละ ที่ทำให้เรามองข้ามสิ่งสำคัญที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดไป
44 ทรงมีความชราทางกายภาพเหมือนคนทั่วไป ในหน้า103มีเรื่องที่พระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วบอกว่าผิวพรรณท่านไม่ผ่องใสเหมือนก่อน ร่างกายก็เหี่ยวย่นมีพระองค์ค้อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนไปหมดเลย ทำไมพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ถึงยังแก่เหมือนคนทั่วไปคะ คิดว่าจะหนุ่มตลอดไปซะอีก <laughs>
<laughs> แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่หนีพ้นกฎธรรมชาติครับน้องฟ้า พระองค์ตรัสบทกวีปิดท้ายเลยนะว่า อานนท์นั่นต้องเป็นอย่างนั้น คือความชรามีซ่อนอยู่ในความหนุ่ม ความเจ็บไข้มีซ่อนอยู่ในความไม่มีโรค ความตายมีซ่อนอยู่ในชีวิต คือไม่ว่าใครจะเป็นยังไง สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องเจอความแก่ ความเจ็บ ความตาย เหมือนกันหมดครับ
อ๋อ คือท่านเป็นแบบอย่างให้เราเห็นว่าร่างกายมันไม่เที่ยง ไม่ใช่ของที่เราจะไปยึดติดใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับน้องฟ้า พระองค์ตรัสบทกวีปิดท้ายเลยนะว่า โธ่เอ๋ย ความชราอันชั่วช้าเอ๋ย ความชราอันทำความน่าเกลียดเอ๋ย กายที่น่าพอใจ บัดนี้ก็ถูกความแก่ย่ำยีหมดแล้ว แม้ใครจะมีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี ทุกคนก็ยังมีความตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ความตายไม่ยกเว้นให้แก่ใครๆ มันย่ำยีหมดทุกคน เป็นการย้ำเตือนให้เราเห็นความจริงของชีวิตครับ
45 ทรงประกาศธรรมเนื่องด้วยการปลงอายุสังขาร ในหน้า105 พระพุทธเจ้าตรัสว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมเป็นธรรมดา พวกเธอจงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด การปรินิพพานของตถาคตจักมีในกาลไม่นานเลย ตถาคตจักปรินิพพานโดยการล่วงไปแห่ง3 เดือนนี้ โอ้โห ท่านบอกเลยว่าอีก3 เดือนจะปรินิพพานแล้วเหรอคะ เหมือนท่านตั้งเวลาชีวิตไว้เลยอะ
ใช่ครับน้องฟ้า ท่านประกาศเลยว่าสังขารไม่เที่ยง และเตือนให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต และในการปฏิบัติธรรม เพราะเวลาของเราทุกคนมันมีจำกัดจริง ๆ ครับ
แล้วธรรมะที่ท่านบอกให้เราเรียนรู้ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทคืออะไรบ้างคะ
ท่านกล่าวถึงโพธิปักขิยธรรม 37 ประการครับน้องฟ้า ซึ่งเป็นธรรมะที่ส่งเสริมให้เกิดการตรัสรู้ ได้แก่ สติปัฏฐาน 4 สัมมัปปธาน 4 อิทธิบาท 4 อินทรีย์ 5 พละ 5 โพชฌงค์ 7 และอริยมรรคมีองค์ 8 ครับ ธรรมะเหล่านี้แหละที่ท่านบอกว่าให้เราหมั่นศึกษา ปฏิบัติ และเจริญให้มาก เพื่อให้ศาสนาตั้งมั่นอยู่ได้นาน และเป็นประโยชน์สุขแก่โลกครับ
46 ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ในหน้า107มีเรื่องพระวักกลีค่ะ ท่านอยากเห็นพระพุทธเจ้ามาก แต่พระองค์ตรัสว่าประโยชน์อะไรด้วยการเห็นกายเน่านี้ วักกลี ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรม แปลว่าอะไรคะพี่เอก คือไม่ต้องมาตามติ่งขั้นก็ได้ ให้ไปศึกษาธรรมะเอา
<laughs> ก็ประมาณนั้นเลยครับน้องฟ้า พระองค์ต้องการสื่อว่าการเห็นกายเนื้อของท่านน่ะไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับการเห็นธรรมะที่ท่านสอน เพราะธรรมะของท่านนั่นแหละ คือสิ่งที่นำไปสู่การพ้นทุกข์
แล้วท่านก็ยังบอกอีกว่า ถ้าภิกษุที่เดินตามหลังท่านไป แต่ใจยังมากด้วยกิเลส ก็ถือว่าอยู่ไกลท่าน แม้จะอยู่ใกล้แค่ไหน แต่ถ้าอยู่ห่างไปเป็นร้อยโยชน์แต่ปฏิบัติธรรมดี ก็เหมือนอยู่ใกล้ท่าน อันนี้ชัดเจนมากเลยนะคะ
ใช่เลยครับ พระองค์ย้ำว่า ข้อนั้นเหตุเพราะว่าภิกษุนั้นไม่เห็นธรรม เมื่อไม่เห็นธรรม ก็ชื่อว่าไม่เห็นเรา และในทางกลับกัน ข้อนั้นเพราะเหตุว่าภิกษุนั้นเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรม ก็ชื่อว่าเห็นเราแล
47 ถุงธรรม ในหน้า 109 พระพุทธองค์ตรัสถึงภิกษุที่เรียนปริยัติธรรมมากมาย แต่ไม่ได้ใช้เวลาทั้งวันไปกับการเรียน แต่เน้นไปที่การหลีกเร้นและฝึกสมาธิ ท่านเรียกภิกษุแบบนี้ว่า ธรรมวิหารี ผู้อยู่ด้วยธรรม แล้วท่านก็ยังบอกว่า นั่นโคนไม้ทั้งหลาย นั้นเรือนว่างทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเพียรเผากิเลส อย่าได้เป็นผู้ประมาท เธอทั้งหลายอย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี่แล เป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนพวกเธอทั้งหลายของเรา ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะพี่เอก เหมือนท่านมาบอกเองเลย
ใช่ครับน้องฟ้า พระองค์ต้องการให้เราเห็นว่าการเรียนรู้ธรรมะปริยัติเป็นสิ่งสำคัญ แต่ที่สำคัญกว่าคือการนำไปปฏิบัติก็คือปฏิบัติ และเห็นผลด้วยตนเองก็คือปฏิเวธไม่ใช่แค่รู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดนั่นแหละครับ
อ๋อ คือรู้เยอะอย่างเดียวไม่พอ ต้องทำด้วยว่างั้น เหมือนอ่านสูตรอาหารเยอะแค่ไหน ถ้าไม่ลงมือทำก็ไม่ได้กินใช่ไหมคะ
ถูกใจเลยครับน้องฟ้า และประโยคสุดท้ายของท่านก็กินใจมากๆเลยนะ ที่บอกว่านั่นโคนไม้ทั้งหลาย นั่นเรือนว่างทั้งหลาย คือสถานที่ปฏิบัติมันมีพร้อมแล้วนะ เหลือแค่เราจะลงมือทำหรือเปล่าเท่านั้นเอง
48 การปรินิพพานในปัจจุบัน ในหน้า 111 พระพุทธเจ้าท่านตรัสถึงภิกษุสามประเภท คือผู้กล่าวซึ่งธรรม ก็คือธรรมถึก ผู้ปฏิบัติแล้วซึ่งธรรมตามสมควรแก่ธรรม และผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในปัจจุบัน ท่านบอกว่าถ้าแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายในชราและมรณะ ก็เป็นธรรมถึก ถ้าปฏิบัติก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรม และถ้าหลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่น ก็คือผู้บรรลุนิพพานในปัจจุบัน มันเหมือนการก้าวไปเป็นเลเวลเลเวลเลยนะคะพี่เอก
ใช่แล้วครับน้องฟ้า เป็นเหมือนขั้นบันไดของการปฏิบัติเลยนะ ผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในปัจจุบันเนี่ยคือ คนที่สามารถดับทุกข์ได้ในชาตินี้เลย ไม่ต้องรอไปชาติหน้าชาติไหน เพราะเขาได้ละความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ลงได้แล้ว
คือถ้าดับตัณหาได้ก็จบเลยไม่ต้องวนเวียนอีกแล้วใช่ไหมคะ
ทุกข์เลยครับ ไม่ว่าจะทุกข์ ชาติภพ อุปาทาน ตัณหา เวทนา ผัสสะ สลายตนะ นามรูป วิญญาณ สังขาร และอวิชชา ถ้าดับสิ่งเหล่านี้ลงได้ด้วยการไม่ยึดมั่นถือมั่น ก็จะถึงนิพพานได้ในปัจจุบันทันทีครับ
49 ตั้งหน้าทำก็แล้วกัน ในหน้า 113 พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบการทำนาของชาวนากับการปฏิบัติธรรมของภิกษุค่ะ ชาวนาต้องไถปลูก ไขน้ำเข้าออก แต่ก็ไม่มีฤทธิ์บันดาลให้ข้าวสุกได้ทันที ต้องรอเวลา ส่วนภิกษุก็ต้องปฏิบัติในศีล จิต และปัญญา แต่ก็ไม่มีฤทธิ์บันดาลให้จิตหลุดพ้นได้ทันที ต้องรอเวลาเหมือนกัน สรุปคือต้องทำไปเรื่อยๆ ใช่ปะคะพี่เอก
ใช่เลยครับ เป็นการสอนเรื่องความเพียรพยายามและความอดทนครับ ท่านต้องการให้เราเห็นว่าทุกอย่างมันมีปัจจัยและมีเวลาของมันเอง ไม่ใช่ว่าทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะเห็นผลเลย
เหมือนเราลดน้ำหนักอะนะ ต้องออกกำลังกายกินคลีนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ทำ3วันแล้วผอมเลย
ถูกต้องครับ พระองค์ตรัสว่าที่แท้ย่อมมีเวลาที่เหมาะสม เมื่อภิกษุนั้นปฏิบัติไปแม้ในศีลอันยิ่ง ปฏิบัติไปแม้ในจิตอันยิ่ง และปฏิบัติไปแม้ในปัญญาอันยิ่ง จิตก็จะหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่มีอุปทานได้เอง คือขอให้เราตั้งหน้าตั้งตาทำไปเรื่อยๆ ผลก็จะตามมาเองครับ
41 เป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านยอมแก่และบอกว่า พระองค์เป็นผู้พันใหญ่แล้วครับ แต่ไม่ได้ยอมจริง ทำไมถึงทำเช่นนั้นคะพี่เอก
พระองค์ต้องการให้เราอะครับ เห็นความเป็นจริงของชีวิตว่าเกิดแล้วก็ต้องแก่ ต้องเจ็บและต้องตายเป็นธรรมดา ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องปฏิบัติให้หมดจดเช่นกันนั่นแหละครับ
50 ทรงเป็นผู้เอ็นดูเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งปวง ในหน้า 115 มีคนถามพระพุทธเจ้าว่า ท่านเอ็นดูเกื้อกูลสัตว์ทุกตัวใช่ไหม แล้วทำไมถึงแสดงธรรมแก่คนบางพวกโดยเอื้อเฟื้อ และบางพวกโดยไม่เอื้อเฟื้อ ท่านก็เปรียบเทียบกับชาวนาที่มีนาสามแปลง คือนาเลิศ นาสามัญ และนาเลว ที่ดินไม่ดีเลย แล้วชาวนาก็จะหว่านในนาเลิศตอน แล้วค่อยนาสามัญ ส่วนนาเลวนั้นก็หว่านบ้างไม่หว่านบ้าง ทำไมต้องเปรียบเทียบแบบนี้คะพี่เอก
อุปมานี้แสดงถึงความเมตตาของพระองค์ที่ไม่เลือกบุคคลครับน้องฟ้า แต่การรับรู้และตอบสนองต่อธรรมะของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันไง
อ๋อ คือนาเลิศนี่ก็คือภิกษุภิกษุณีใช่ไหมคะ เพราะมีท่านเป็นที่พึ่งอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ นาเลิศเนี่ยก็คือภิกษุภิกษุณีของท่านนั่นเอง เพราะพวกท่านเหล่านี้พร้อมที่จะรับฟังและปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ได้ดีที่สุด ส่วนนาปานกลางก็คืออุบาสกอุบาสิกาที่เป็นผู้เลื่อมใสในพระองค์ และนาเลวก็คือสมณพราหมณ์ปริพาชกอื่น ๆ ที่ไม่ใช่สาวกของพระองค์
แล้วทำไมถึงยังหวานในนาเลวบ้างไม่หวานบ้างล่ะคะ
เพราะท่านมีความเมตตาไงครับน้องฟ้า ท่านตรัสว่า เพราะเหตุว่าถึงแม้ว่าเขาจะเข้าใจธรรมที่เราแสดงสักบทเดียว นั่นก็ยังเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่ชนเหล่านั้นตลอดกาลนาน คือแม้ว่าคนเหล่านั้นอาจจะไม่ได้มาเป็นสาวกของท่าน แต่ถ้าเขาได้ฟังธรรมะของท่านไปแม้เพียงเล็กน้อย แล้วนำไปปฏิบัติ ก็ยังเป็นประโยชน์แก่ตัวเขาเอง ท่านก็ยังมีความเมตตาที่จะบอกทางให้ครับ
52 อานิสงส์แห่งการฟังธรรมเนืองเนือง ในหน้า 119 มีเรื่องอานิสงส์4ประการของการฟังธรรมบ่อยๆ คล่องปาก ขึ้นใจ แทงตลอดด้วยความเห็นด้วยค่ะพี่เอก มันมีอะไรบ้าง และถ้าเราฟังเยอะๆแบบนี้ เราจะกลายเป็นเซียนธรรมะเลยไหมคะ
หัวจะร้อนมากขึ้นน่ะแหละครับ ถ้าฟังธรรมแล้วจำได้ แม้ตายไปเกิดในภพภูมิใด ก็จะยังระลึกถึงธรรมได้ และบรรลุคุณวิเศษได้เร็วพลัน เหมือนกด save เกมไว้แล้วกลับมาเล่นใหม่ได้เลย ถ้าฟังธรรมแล้วจำได้ แม้ตายไปเกิดในภพภูมิอื่น และมีภิกษุหรือเทพที่มีฤทธิ์มาแสดงธรรมให้ฟัง ก็จะจำได้ว่าธรรมนี้คือสิ่งที่เราเคยเรียนมาแล้วทำให้บรรลุธรรมได้เร็ว เหมือนมีเพื่อนเก่ามาช่วยเตือนความจำ ถ้าฟังธรรมแล้วจำได้แม้ตายไปเกิดในภพภูมิอื่น และไม่มีใครมาแสดงธรรมให้ฟัง แต่มีเทพบุตรองค์อื่นแสดงธรรม ก็จะจำได้และบรรลุธรรมได้เร็ว เหมือนได้ยินเสียงเพลงที่เราเคยฟังแล้วนึกออกว่าเพลงอะไร ถ้าฟังธรรมแล้วจำได้ แม้ตายไปเกิดในภพภูมิอื่น ไม่มีใครมาแสดงธรรมให้ฟัง แต่มีเทพบุตรที่เกิดก่อนมาเตือนก็จะระลึกได้และบรรลุธรรมได้เร็ว เหมือนเพื่อนเก่าที่เคยเล่นด้วยกัน มาเจอแล้วทักกันจำได้แล้วว่าเคยทำอะไรมาด้วยกัน
โอ้โห สรุปคือไม่ว่าเราจะไปเกิดที่ไหน ถ้าเราได้ฟังธรรมบ่อยๆ มันจะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติเลยใช่ไหมคะพี่เอก เหมือนฝังชิปธรรมะไว้ในสมองเลยอะ
ประมาณนั้นเลยครับน้องฟ้า ท่านเปรียบเทียบเหมือนคนฉลาดฟังเสียงกลอง เสียงสัง หรือเพื่อนที่เล่นฝุ่นด้วยกันแล้วจำได้นั่นแหละ การฟังธรรมบ่อยๆเนี่ยมันจะซึมซับเข้าไปในจิตใจของเราทำให้มีสติระลึกได้ และนำไปสู่การบรรลุธรรมได้ในที่สุดครับ
บทสรุป EP 4 จบค่ะ วันนี้ได้ความรู้แน่นปึกอีกแล้วค่ะพี่เอก ทั้งเรื่องของหนักที่ไม่ได้หนักแบบสัมผัสได้ แต่เป็นความยึดติดในใจเรานี่เอง การดับตัณหาก็คือการปลงภาระหนัก การไม่รู้อริยสัจสี่ก็เลยต้องวนเวียนไปเรื่อยๆ ที่สำคัญคือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในตัวเรา ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล และการที่พระพุทธองค์ท่านยอมแก่ ก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นจริงของชีวิต สุดท้ายคือการประกาศธรรมก่อนปรินิพพาน และอานิสงส์ของการฟังธรรมบ่อยๆ สรุปคือฟังธรรมเยอะๆ แล้วเราจะรอดใช่ไหมคะพี่เอก
รอดแน่นอนครับน้องฟ้า การฟังธรรมะบ่อยๆเนี่ยเป็นเหมือนการใส่ปุ๋ยให้จิตใจของเราทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาค่อยๆ งอกงามขึ้นมาเองเลยครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบและได้อะไรจาก EP 4 นี้ไปพิจารณาและปฏิบัติเพื่อความสุขและความพ้นทุกข์ทันนะครับ
แน่นอนค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่เอกมากๆเลยนะคะ ที่มาช่วยอธิบายธรรมะยากๆ ให้เป็นเรื่องง่ายๆ สนุกๆ เหมือนมานั่งคุยกันเลยค่ะ และขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่ติดตามชม ไปอ่านมาใหม่ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน
ก่อนจะจากกันใน EP สุดท้ายของตามรอยธรรมนี้ ผมขอแถมความรู้เรื่องโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ ที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรานำไปปฏิบัติกันนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้คือ ธรรมะที่เกื้อกูลต่อการตรัสรู้ เป็นหนทางสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงเลยครับ โพธิปักขิยธรรม 37 ประการ แบ่งออกเป็น 7 หมวด ได้แก่ สติปัฏฐาน 4 ธรรมเครื่องตั้งมั่นแห่งสติ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน การมีสติพิจารณากาย เช่น การรู้ลมหายใจเข้าออก การเห็นว่าร่างกายเป็นของไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน การมีสติพิจารณาเวทนา คือความรู้สึก สุข ทุกข์ เฉยๆ ตามความเป็นจริง จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน การมีสติพิจารณาจิต คือความคิด อารมณ์ ตามความเป็นจริง ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การมีสติพิจารณาธรรม คือกิเลสต่างๆ ที่เกิดขึ้นในใจตามความเป็นจริง สัมมัปปธาน 4 ความเพียรพยายามชอบ 4 ประการ เพียรระวังไม่ให้บาปอกุศลที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น เพียรละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไป เพียรสร้างกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญยิ่งขึ้นไป อิทธิบาท 4 คุณเครื่องให้ถึงความสำเร็จ ฉันทะ ความพอใจในสิ่งที่ทำ มีใจรัก วิริยะ ความเพียรพยายามไม่ท้อถอย จิตตะ ความตั้งใจจริง เอาใจฝักใฝ่ในสิ่งที่ทำ วิมังสา ความไตร่ตรอง ตรวจสอบผลงาน และหาทางปรับปรุง
อินทรีย์ห้าคือธรรมที่เป็นใหญ่ในการทำงานของจิตใจ ศรัทธา ความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงามในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า วิริยะ ความเพียร สติ ความระลึกได้ สมาธิ ความตั้งมั่นแห่งจิต ปัญญา ความรอบรู้ในสิ่งต่างๆ พละห้าคือธรรมที่เป็นกำลัง ศรัทธา คือกำลังคือความเชื่อ วิริยะ คือกำลังคือความเพียร สติ คือกำลังคือความระลึกได้ สมาธิ คือกำลังคือความตั้งมั่นแห่งจิต ปัญญา คือความรอบรู้ในสิ่งต่างๆ โพชฌงค์เจ็ดคือธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ สติสัมโพชฌงค์คือสติที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์คือการเลือกเฟ้นธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ วิริยะสัมโพชฌงค์ความเพียรที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ ปีติสัมโพชฌงค์คือปีติ คือความอิ่มใจที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์คือความสงบกาย สงบใจที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ สมาธิสัมโพชฌงค์คือสมาธิที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ อุเบกขาสัมโพชฌงค์คืออุเบกขา ความวางใจเป็นกลางที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ อริยมรรคมีองค์ 8 คือทางมีองค์ 8 ที่นำไปสู่การดับทุกข์ สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ คือเห็นอริยสัจสี่ สัมมาสังกัปปะ คือความดำริชอบ คือดำริที่จะออกจากกาม ไม่พยาบาท ไม่เบียดเบียน สัมมาวาจา วาจาชอบ เว้นจากพูดเท็จ หยาบคาย ส่อเสียด เพ้อเจ้อ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ เว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ ไม่ประกอบอาชีพที่ผิดศีลธรรม สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ ความเพียรในสัมมาประธานสี่ สัมมาสติ สติชอบ คือการมีสติในสติปัฏฐานสี่ สัมมาสมาธิ สมาธิชอบ คือการเจริญฌานสี่ นี่แหละครับ คือโพธิปักขิยธรรมทั้ง 37 ประการ ที่หากเรานำไปฝึกฝนปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง จะเป็นหนทางที่นำไปสู่ความหลุดพ้นและดับทุกข์ได้จริง ตามที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากรายการตามรอยธรรมตลอดทั้ง 4 EP นี้นะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ